สบายดี เอฟ ซี มาพบกับสาวยูบ้านนา channel คือเก่า เอาแล้วเนาะตอนนี้สาวยูก็มาถึงที่จุดหมายปลายทางแล้วก็คือ อ่า ถ้ำผาแด่น มาเบิ่งครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะ พอแล้ว ไปทางหน้าก่อน โอ้นี่คือถ้ำนะลมเย็นขนาดเลยแล้วจังพากันมาลอดถ้ำ
ลงคุณคุณ
โอเค ปอนี่ถ่ายรูปอยู่นี่เพชร
ข้างบนจะมี
โอ้โห จังแม่นของเทนี่วิววิววิวหลักร้อยล้านเลย
สวยเนาะวิวสวยเนาะ
วิวสวยมาก โอ้ย เอฟ ซี เอ้ย มาเห็นแล้วถ้ำผาแด่น ถ้ำผาแด่น ได้ยินแต่ชื่อเลยมาเจอแล้วเนาะ
บ่แม่น จักอยู่ว่าบ่แม่น
วิวหลักร้อยล้านเลย
เดี๋ยวเขาออกเราเราเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปเลยตรงพระเลยยืนให้ตรงพระเลยไปยืนคู่กันเลยกับออน
เข้าไปไม่ได้ มาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้กล้องพี่ดีกว่า
เบิ่งเบิ่งสายตาพญานาคเนี่ยเป็นตาย้านเลยใช่
สายตาเป็นอะไร
สวัสดีค่ะ
เป็นตาย้าน
ไม่เห็นจะชี้เลย
เออ
มันว่าโฮเส้นแล้วมัน
ฉันกลัวแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะไปไกลเดี๋ยวเราก็ไปต่อไอออนเลย
ไปอยู่ข้างหลังเป็น background ให้เป็นก่อน
เพชรถ่ายไหม
แบบนึงใช้คือใช้
บอกความหมายเอ้ยให้เจ้าถ่ายเนี่ยเอ้ยเจ้าบ่ได้ เออถ่ายอ่ะเออ อย่าไปถ่ายเอาเขา เออเอาถ่ายงามๆหาถ่ายเออ เออควรบ่มีคน หลังจากนั้น นี่คือ ก็ชมวิวเห็น อำเภอ จังหวัด เอออำเภอเต่างอยเห็นเลย
ได้ได้โอเค หนึ่งสอง หนึ่งสอง
มาเลาะชม นี่คือบ่อนโยนเหรียญ พบรัก ร่ำรวย ความสุข โชคลาภ เสริมตำแหน่ง ถูกหวย เอาเอาตัวใดดีเนาะ ใช้ใช้ มาเสี่ยงหนูสิเอาตัวใดที่เฮานี่ เอาร่ำรวยบอกหรือเอาอะไร
ใช่ไหม
เด้มันมีร่ำรวย
ความร่ำรวยความรักความสุข
ความสุข
ความอะไรนะไทย
ฮะ
ทาโร่บ่
หาหายโศก
โอ้ อีหยังเกาะตอนนะ
มึงฉันจะโยนเหรียญให้เธอจับกอง
อันนั้นก็
ถูกหวย ฉันจะเอาเลื่อนตำแหน่งเลื่อนตำแหน่ง
บ่บ่บ่นั่นนั่นนั่น ฉันจะเอาร่ำรวยนะมันจะได้ปะ
ฉันเอาร่ำรวยกับถูกหวย
เธอได้
ดูนะจ๊ะ
จ้าจ้าฉันจะฉันจะให้เธอดู
โยนเหรียญโยนหลังไป เอาลองโยนบ่
เอาว่าสิถูกหวยไหม
อ่าเอออ่ะ
ไปหัวกับมัน
ดอกแรก
หลังจากนั้น
ดอกแรกเอาเลยวะ
อ่านี่นี่ร่ำรวยดิเธอ
ฉันจะเอาร่ำรวย
อ่ะเธอจะเอาร่ำรวยใส่มึงลูกเธอ เธอมันสิร่ำมันสิรวยมาเธอ
เจ้าที่ถึงหวยบ่ บ่ร่ำรวย
ตัวนี้ยันยันผมคือถูกหวยเลยนะขอให้ถูกหวยแปดร้อยล้านแล้วจะกลับมาอีกครั้ง
ร่ำรวยเลยเจ้านะ
เอ้ย
แล้วเอาอะไร
อ๋อโอเค
เอาจับ
อันนี้อันนี้หู้อยู่บอกว่าอย่างนี้
เขาจะเชียงดวงติ
บ่แม่น อันนี้คือเขาเจ้าเอิ้นว่า รอยพระพุทธบาทหรือว่าห้อยตีน
โอ้ห้อยตีนห้อยตีน
จะเบิ่งดีล่ะ
ห้อยตีนห้อยตีนเราเห็น
ห้อยตีนพระพุทธเจ้า
เราเห็นเราเห็นอยู่เรื่องอันนี้นะ
แม่น
มันมีเรื่องอยู่
รอยพระพุทธบาทคุณว่า
จบ
จบบ่
ไม่ได้รวย
เธอเผ็ดเผ็ดมีเออมีเออเออมต้องไหมเพชร
ถูกหวยแปดร้อยล้าน
เพชรลองดูดิมีความรักไหม เดี๋ยวพี่จะสนับสนุน
ไปใส่แหละ
อันนี้นี่เอาเหรียญเอื้อน
ความรักของหนู
ไปใส่ละเรียนไปอันนึงกิน
โดยการเอาเหรียญให้
เขาไปทิมไม่ใส่ละเรียนสิบบาท
เอา ไว้กับหูปนั้น
ลองดูสักสองเหรียญจะเอาความรักหรือความสุข
เดี๋ยวไปถึง
เออเอาลองดู
นั่นไงความสุข
โรคภัยความรัก ลองดูเป็นสีได้บ่
ก็สิบบาท
เธอจะเอาตัวอะไร
เบิ้ง สิลองมันได้สิบบาทมาสิ
นี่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 อ่ะ
เดี๋ยวจะลองดูนะฮะน้องเพชรบอกว่าจะมีความรักหรือเปล่าหนุ่มๆรออยู่นะจ๊ะคุณว่า
เออ เอาเอา แต่เอาไปโยนสร้างความสุขอ่ะ
เออร่ำรวยกว่าที่มือสาธุมา
เออ
เซ็งเลย
มาใส่
โอ้
แต่เอา
ยกายไปเลย
เฮ้ยเธอเธอถึกหายโชคถึกวะ ถึกหายโชคเธอไปหายโชคกับใคร
เอ้ยนั่นแหละหายโรคหายโรคนั่นแหละสบายแล้วเจ้าบ่ต้องมีโรคมีภัยดอก
เออหายโรคหายโชค
บ่มีรักเลยเจ้า
โอ้ยบ่เข้าแล้ว
บ่มีหลักแต่หายโศก
บ่ได้อีกแล้วบ่รวยแต่เอานี่เนาะ
บ่รวย
เออนั่นแหละหายโลก
ถ้าเบิ่งว่าจะถึกหวยถึกหวยต้องถึกแปดร้อยล้านเดี๋ยวจะได้มีโอกาสได้มากราบอีกครั้งถ้าบ่ถึกฮอดแปดร้อยล้านก็มาบ่ได้
แปดร้อยล้านนั่นแหละ เอาไปยังหน่อยเอาแปดร้อยล้านเนอะ
บุญบ่ฮอดจอดบ่ถึงแล้ว เด้อ พระธาตุอ่า อันนั้น พระธาตุเนี่ยก็ลืมแล้ว
หอยตีนพระบาทว่าซะ
ฮอยตีนพระบาทอยู่ที่พระธาตุ มันหยัง
วัด
ถ้ำผาแด่น
ที่วัดถ้ำผาแดง
เออถ้ำผาแด่น
หนึ่งสอง
ที่เฮาก็น่าจะมีจากรูปนะ
เย่อ่ะที่เจ้าน่าจะเอานะเอาร่วมกันปะ
เนาะ มาเออสามคนที่เฮาลองบนู้จักบาท
แล้วแต่แล้วของเพื่อนครับมาเธออะไรบ่มี
เอ้ยเลยเอ้ยเอาเข้าปะ
นี่เลย
อยู่นี่แหละไปถ่ายรูป
หายโลกหาย
ตอนนี้พวกเราก็ถ่ายรูป เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเบิ่งเยอะ วิวสวยงามขนาด
หายโรค
โอ้วิว สุดยอดสุดยอด วิวงามวิวสวยขนาดเลย เอฟ ซี
เห็นแต่เรื่องเรือเขาเยอะอยู่ไปกินกับจ้า
โอ้เฮาขับรถมาแต่พูดแล้วโอ้ จะอยู่เฉยแต่เฮามาเส้นใดบัดนี้
พูดเขามานะว่าเขาเห็นมือนาเพิ่นเลี้ยวไปเห็นเรื่องเรื่อง
อะไรอะไรเรื่องตัว พูดละเส้นในเมืองก็น่าจะพูดละเนาะ
อืม
โอ้สุดยอดเลย
เขาเลี้ยวไปนี่เห็นแต่จอมันก็เป็นสีเหลืองๆว่าซั่น
เนี่ย
อันนี้แหละกินนี่แหละเห็นสีเหลืองๆคิดว่าคำคือมันเรื่องม่วงๆอยู่
อืม มา เอฟ ซี มา พี่เอกอันนั้นเฮาขึ้นได้บ่จอมนี่ เอาแล้วขึ้นทางไหน จะมีน้ำตูนตาก
มาเที่ยวมาเบิงอยู่ มาเบิงอยู่ไทยเมื่อเมื่อไปเมืองลาวนะซื้อเลขไปซื้อที่ร้อยล้านแปดร้อยล้านนั่นเด้
เด้โอ้เดี๋ยวเขาเจ้าขึ้น เขาเจ้าขึ้นอยู่หั่นได้
โอ้หางมันยาวนะเฮ้ยเนาะ
โอ้ พุ่นน่ะ
โอ้หางยาวยาวว่ะพูนขึ้นไปอยู่ปลายขาบูหะ
พุ่นเขาขึ้นอยู่พู
พูนหัวโปรอยู่
อ๋อ เบิ่งสายตานี่เป็นตาย้าน
หางมันอยู่ปลายคามพุ่นหัวมันโปรอยู่เทิงฟ้าพุ่น
บ่ หางยาวเนาะ
โอ้โคตรยาวเลย
น้ำตกตาด
เบิ่งเขาเจ้าแกะสลัก
ก็พอแล้วก็เจ้าตัดเป็นสิบชาวท่อนกระโบ
เขา ได้เงินแม่นอ้าวเลยนี่เนาะเฮ็ดนำอันนี้พี่เอก
หึ
เฮ็ดประประติมากรรมนี่สุดยอดเลย เนาะ
งามบ่
แบบฮู้จักสร้าง
แล้วไปคนเด็กอยู่ข้างนอกแล้วก็เจ้าก็จองจองกันนะ
ออกมาหั้นนะ
อืม
เว้าราคาเท่าไหร่เขาก็เฮ็ดได้หมด
เนียน
สุดยอดนะ
พูดบักไงเฮาจน
โอ
สั่งขี้พุ่นสองอันสิ้
วิวงามขนาด เอฟ ซี
เขาเจ้าปั้นงามเนาะ
อืมปานงาม
ปั้นงามเป็นโลกมาเลย
อันนี้พวกที่ยังนอนอยู่นี่
รู้จักอีบ่
รูปคล้ายๆรูปเทวดารูป ยังไงเลย
โอ้หุบยักษ์ลายมือ
นี่คือเทวดานั่นคือรูปแค่แม่นบ่
อันนี้ถ้าเบิ่งมุมสูงนี่คือแบบงามเลยเอาโดรนมาบินแบบงาม
แม่น
อันนี้ยังเป็นแค่จุดหนึ่งนะครับต้องย่างเข้าไปฝุ่นให้ครบให้ทั่วชุมชน
ฟ้าพุ่นน่ะไปพุ่นอีก
ไปไปงานไป
ไปไป
ไปทางไหนก็จะรอทางไหนจีนี่
เธอโทรศัพท์อยู่ไหนบ่เธอ
อันนี้ว่ามีอะไร
เธอนะ โทรศัพท์เนี่ย
เออใช่ใช่
พระบาท
สุกอีกแล้วไปหลังจากนั้น
หีบได้บ่นี่
มันนิดเลย อ๋อสุดยอด
ทำผาแด่น ไปย้ายจุดนะครับย้ายจุด
รวยก็อยากรวยโยแล้วบ่ถือจะถืออันรวยนี่
ย้ายจุด อย่างน้อยฉันก็ถูกหวยนะเธอ
อือ
จำไว้นะฉันจะถูกหวยแปดร้อยล้านแปดร้อยล้าน
ซื้อเลยซื้อเลยมันนี่รุ่นนี้นะหวยออกเลย
หายโรคหาย
ถ้าบ่ได้แปดร้อยล้านก็มาบ่ได้เด้
เป็นแกะสลักไว้น้ำผาน้ำหยังรูปปั้นยาคู
อ อืม
ครูบานี่เขาเคยเห็นนะพัดปาตาเห็นอยู่
เห็นเพิ่นตัวเป็นๆนี่บ่
บ่แลเห็นหูผู้พระ ตัวเป็นๆเราไม่เคยเห็นอ่ะ
พากันลงมาแล้วละตอนนี้
มารอดดูถ้ำ
เข้าไปดูถ้ำพญานาค ห้ามเด็ดต้นไม้ใบไม้ห้ามสัมผัส
ว้าแต่โคตรเย็นเลย
โอ้
ว่าซ่า
ล้มลื่นขนาดเลย
รอดอุโมงค์ต้นไม้
สุดยอด อุโมงค์ต้นไม้อันนี้ก็เพิ่นเฮ็ดเอาแม่นโอ้เด็ก สุดยอดเลย
ต้นไม้แล้วก็จะไปลอดตรงหาง พญานาคเจ็ดเสียนอีก
โอ้โห
โอ้ยหลอดพุงพญานาค
สุดยอด
นี่ลอดพุงพญานาค
นี่คือลอดพุงพญานาคบ่นี่
แม่นเลย
โชคหมานร่ำรวยถูกหวยรวยเงินล้านเด้อสาธุร้อยล้านพันล้านจะกลับมา
โอ้ว้า หลอดพุงมัน เป็นตื้อเป็นโกดไปเลย
ลอดพุงพญานาค
หลอดพุงมันซะด้วย
หลังจากนั้นเราก็ขอเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้
ไม่เยอะหรอกแปดร้อยล้านเอง
เนาะ <laughs> เอาอีกแล้วนั่นคือนางอะไรนะลงมาจากทางไหน
นางพญานาค
<laughs> นางพญานาค
เรื่องกำลังขอพรเลยเสียหมดเลย
เอาอีกละ
โทรศัพท์ตัวนี้โอ้ให้ให้
เอาถ้าพี่เอกเลย ในรูปในโทรศัพท์นะบ่มีรูปไผแล้วนอกจากรูปเธอ
เต็มเลยเต็ม
<laughs>
ถ่ายได้ประมาณสามหมื่นรูปเลย
ไปทางไหนล่ะ
ขึ้นเบื้องเทิงนี่บ่
โอเคไป
มา
ขึ้น
เลี้ยวขึ้นทางนี้วะ
แม่นแล้วขึ้นมา
นี่เลย ระวังเด้อ บันไดธรรมชาติ
บันไดสาวสาว
เป็นกระเห็ดผสมกันแหละกับธรรมชาติเป็นหิน
ดีดีแต่ว่าบ่ถึกช่วงฝนริน
อืม
อุ้ยมีหางมิ้มมีหางแตนพร้อมหนอ
เลย
อุ้ยผักกูดบ่อะนะฮะ
ไม่แม่น
อืมแม่นเลย
อ้าจะไปใหญ่แท้
พูดว่ะ
เอา
พี่เอก
เออของแท้ละผักกูดกินได้แล้วนะ
ปอ ใหญ่แท้
พูดกินได้นี่น่ะ
แม่นเลย
เด้ใหญ่แท้ฮะ
อันเด็กที่มันเกี้ยวๆอยู่
ปล
ปอจนจากซ้ำพี่
หั่น
าที่โทกขาวแขนค่อยนี่
ล่ะ เออก็ได้ได้ ปอดีเนาะยอดนี่ว่ะ
กระดักกระดอหลายพกูดจังจนขาวแขนนี่
เออตายแล้ว โอ
แต่ว่าธรรม้ชาติเพิ่นเนาะ
แม่
สุดยอด
มันคือมันเป็นหนาว
โอเค เอฟ ซี คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ อ่าได้พา เอฟ ซี มาทำบุญ มาชมบรรยากาศ เอฟ ซี อยู่ไทยบางท่านก็อาจจะบ่เคยมาจากวัดสกลนครเนาะก็มาเบิ่งคลิปนำสาวยูนี่แหละเด้อได้บุญนำกันขอมกขอบใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดีๆให้กับสาวยูและทีมงานเด้อจ้า ขอบใจละลายเพื่อสาวยูจะได้มาเยือนฝั่งไทยอีกครั้งเนาะ